สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้องพิงนะคะ เดี๋ยววันนี้พาไปดูตัวอย่างของ PUBG Mobile ในโหมดซอมบี้นั่นเองค่ะ วันนี้เราจะโดนผีหลอกกันนะคะ <laughs> นะคะ ไปดูวิธียิงกำจัดบอสซอมบี้แล้วก็ไอตัวผีที่มันเป็นกรงเล็บนะคะ โอ้โหบอกเลยนะ ถ้าโดนนี่คือตายเหมือนกันนะ โดนหนึ่งจึ๊กก็คือแบบเวลาโดนมันควักอะหนึ่งทีนี่คือเลือดหายครึ่งหลอดนะ โดนสองทีก็คือไส้หายเลยนะคะ ตอนนี้ <laughs> เคยโดนแล้วนะคะ ไม่ใช่ลองไปโดนดู โอ <laughs> เค เดี๋ยวไปดูตัวอย่างสนุกๆกันค่ะ
ไม่ดิมีสเก็ตบอร์ดอยู่ไม่ใช่เหรอ
น็อก น็อกเธอน็อก
Watch out!
น็อก ตัวใกล้ หมด เหลือตัวไกล โอ้โห ไงถึงยังไกลทัน0 kill 0 damage <laughs> ไม่มีคนมาสักตี้เลยตรงเนี้ย มีบ้างมีแกตัดเอาเพื่อนยิงไปแล้วตี้หนึ่งเหรอ
มีสองตัวเองใช่ดรอปไหม
โอ้ยใครเอารถไอ้นี่ไว้วะเนี่ย อ๋อรถจอด มีคนมา
ไม่มีนะ
ไม่มีคนเลยใช่ไหม เหลือสองตัว
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
นั่นไงบอก
มาจากไหน
เฮ้ยเพื่อนคน